เรื่อง พระเทวทัตจะเกิดในอบาย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
ดูกราภิกษุทั้งหลาย เทวทัต มีจิตอันอสัทธรรมแปดประการครอบงำย่ำยีแล้ว จักเกิดในอบาย ตกนรกชั่วกัป ช่วยเหลือไม่ได้ อสัทธรรมแปดประการเป็นไฉนคือ หนึ่ง เทวทัตมีจิตอันลาภครอบงำย่ำยีแล้ว จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้ สอง เทวทัตมีจิตอันความเสื่อมลาภครอบงำย่ำยีแล้ว จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้ สาม เทวทัตมีจิตอันยศครอบงำย่ำยีแล้ว จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้ สี่ เทวทัตมีจิตอันความเสื่อมยศครอบงำย่ำยีแล้ว จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้ ห้า เทวทัตมีจิตอันสักการะครอบงำย่ำยีแล้ว จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้ หก เทวทัตมีจิตอันความเสื่อมสักการะครอบงำย่ำยีแล้ว จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้ เจ็ด เทวทัตมีจิตอันความปรารถนาชั่วครอบงำย่ำยีแล้ว จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้ แปด เทวทัตมีจิตอันความเป็นมิตรชั่วครอบงำย่ำยีแล้ว จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้ ดูกราภิกษุทั้งหลาย เทวทัตมีจิตอันอสัทธรรมแปดประการนี้แหลครอบงำย่ำยีแล้ว จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้ ดีละ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงครอบงำย่ำยี ลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุพึงครอบงำย่ำยี ความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุพึงครอบงำย่ำยี ยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุพึงครอบงำย่ำยี ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุพึงครอบงำย่ำยี สักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุพึงครอบงำย่ำยี ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุพึงครอบงำย่ำยี ความปรารถนาชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุพึงครอบงำย่ำยี ความเป็นมิตรชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุ อาศัยอำนาจประโยชน์อะไร จึงครอบงำย่ำยี ลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร จึงครอบงำย่ำยี ความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร จึงครอบงำย่ำยี ยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร จึงครอบงำย่ำยี ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร จึงครอบงำย่ำยี สักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร จึงครอบงำย่ำยี ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร จึงครอบงำย่ำยี ความปรารถนาชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร จึงครอบงำย่ำยี ความเป็นมิตรชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อภิกษุนั้น ไม่ครอบงำลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนพึงเกิดขึ้น เมื่อเธอไม่ครอบงำความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนพึงเกิดขึ้น เมื่อเธอไม่ครอบงำยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนพึงเกิดขึ้น เมื่อเธอไม่ครอบงำความเสื่อมยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนพึงเกิดขึ้น เมื่อเธอไม่ครอบงำสักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนพึงเกิดขึ้น เมื่อเธอไม่ครอบงำความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนพึงเกิดขึ้น เมื่อเธอไม่ครอบงำความปรารถนาชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนพึงเกิดขึ้น เมื่อเธอไม่ครอบงำความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อนพึงเกิดขึ้น ก็เมื่อเธอครอบงำย่ำยี ลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะเหล่านั้นที่ทำความคับแค้นและรุ่มร้อน ย่อมไม่มีแก่เธอ ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเธอครอบงำย่ำยี ความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะเหล่านั้น ที่ทำความคับแค้น และรุ่มร้อน ย่อมไม่มีแก่เธอ ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเธอครอบงำย่ำยี ยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะเหล่านั้น ที่ทำความคับแค้น และรุ่มร้อน ย่อมไม่มีแก่เธอ ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเธอครอบงำย่ำยี ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะเหล่านั้น ที่ทำความคับแค้น และรุ่มร้อน ย่อมไม่มีแก่เธอ ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเธอครอบงำย่ำยี สักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะเหล่านั้น ที่ทำความคับแค้น และรุ่มร้อน ย่อมไม่มีแก่เธอ ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเธอครอบงำย่ำยี ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะเหล่านั้น ที่ทำความคับแค้น และรุ่มร้อน ย่อมไม่มีแก่เธอ ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเธอครอบงำย่ำยี ความปรารถนาชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะเหล่านั้น ที่ทำความคับแค้น และรุ่มร้อน ย่อมไม่มีแก่เธอ ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเธอครอบงำย่ำยี ความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ อาสวะเหล่านั้น ที่ทำความคับแค้น และรุ่มร้อน ย่อมไม่มีแก่เธอ ด้วยอาการอย่างนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แหล พึงครอบงำย่ำยี ลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พึงครอบงำย่ำยี ความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พึงครอบงำย่ำยี ยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พึงครอบงำย่ำยี ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พึงครอบงำย่ำยี สักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พึงครอบงำย่ำยี ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พึงครอบงำย่ำยี ความปรารถนาชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พึงครอบงำย่ำยี ความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ เพราะเหตุนั้นแหละ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงศึกษาว่า พวกเราจักครอบงำย่ำยี ลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พวกเราจักครอบงำย่ำยี ความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พวกเราจักครอบงำย่ำยี ยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พวกเราจักครอบงำย่ำยี ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พวกเราจักครอบงำย่ำยี สักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พวกเราจักครอบงำย่ำยี ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พวกเราจักครอบงำย่ำยี ความปรารถนาชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ พวกเราจักครอบงำย่ำยี ความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ พึงศึกษาอย่างนี้แหล ดูกระภิกษุทั้งหลาย เทวทัต มีจิตอันอสัตธรรมสามประการ ครอบงำย่ำยี จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้ อสัตธรรมสามประการเป็นไฉน คือ หนึ่ง ความปรารถนาชั่ว สอง ความมีมิตรชั่ว สาม พอบรรลุคุณวิเศษเพียงขั้นต่ำ ก็เลิกเสียในระหว่าง ดูกระภิกษุทั้งหลาย เทวทัต มีจิตอันอสัตธรรมสามประการนี้แล ครอบงำย่ำยี จักเกิดในอบาย ตกนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป ช่วยเหลือไม่ได้
นิคมคาถา
ใครๆ จงอย่าเกิดเป็นคนปรารถนาชั่วในโลก ท่านทั้งหลาย จงรู้จักเทวทัตนั้นตามเหตุแม้นี้ว่า มีคติเหมือนคติของคนปรารถนาชั่ว เทวทัตปรากฏว่าเป็นบัณฑิต รู้กันว่าเป็นผู้อบรมตนแล้ว เราก็ได้ทราบว่าเทวทัตตั้งอยู่ดุจผู้รุ่งเรืองด้วยยศ เธอสั่งสมความประมาทเบียดเบียนตถาคตนั้น จึงตกนรกอเวจี มีประตูถึงสี่ประตูอันน่ากลัว ก็ผู้ใดประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้ไม่ทำบาปกรรม บาปย่อมถูกต้องเฉพาะผู้นั้น ผู้มีจิตประทุษร้ายไม่เอื้อเฟื้อ ผู้ใดตั้งใจประทุษร้ายมหาสมุทร ด้วยยาพิษเป็นหม้อเป็นหม้อ ผู้นั้น ไม่ควรประทุษร้ายด้วยยาพิษนั้น เพราะมหาสมุทรเป็นสิ่งที่น่ากลัวฉันใด ผู้ใดเบียดเบียนตถาคตผู้เสด็จไปดีแล้ว มีพระทัยสงบด้วยกล่าวติเตียน การกล่าวติเตียนในตถาคตนั้นฟังไม่ขึ้น ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุผู้ดำเนินตามมรรคาของพระพุทธเจ้า หรือสาวกของพระพุทธเจ้าพระองค์ใด พึงถึงความสิ้นทุกข์ บัณฑิตพึงกระทำพระพุทธเจ้า หรือสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้เช่นนั้นให้เป็นมิตร และพึงคบหาท่าน
เรื่องพระเทวทัตจักเกิดในอบาย จบ